สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้แม่พิมพ์นะครับ ผลิตงานปูนซีเมนต์ นะครับ เป็นงานปูนซีเมนต์ติดฝาผนังนะครับ ขนาด 10x20 แนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ ปูนซีเมนต์นะครับ ปูนซีเมนต์ก่อเททั่วไปนะครับ ตามร้านวัสดุก่อสร้าง อันนี้เป็นปูนซีเมนต์ ผสมทรายนะครับ เนี่ยครับ ทรายละเอียดนะครับ ผสมในสัดส่วนปูน1ทราย2นะครับ อย่างเช่นปูน1กระป๋องทราย2กระป๋องนะครับ แล้วก็น้ำเศษ3/4กระป๋องนะครับ ผสมเหลวผสมข้นแล้วแต่เราชอบนะครับ แต่จริงๆก็สัดส่วนก็ประมาณนั้นนะครับ ทั่วไปนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องถ่ายจากรถยนต์นะครับ ใช้ในการหล่อพิมพ์นะครับ การหล่อลื่นนะครับ อันนี้แม่พิมพ์นะครับ ส่วนอันนี้เป็นปูนซับนะครับ ผสมนะครับ ปูน1ทราย2เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้ผสมน้ำนะครับ ใช้ในการซับเพื่อดูดความชื้น และอันนี้ก็ทั่วไปนะครับ เป็นพวกวัสดุอุปกรณ์กระป๋อง เกียงฉาบ เกียงในการผสมปูนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นกระเบื้องใช้ในการประคอง เพราะงานที่อยู่ในแม่พิมพ์เนี่ยมันแค่หมาดนะครับ ยังไม่ได้แห้ง เวลาเอาออกต้องใช้การประคองออกนะครับ ไม่งั้นยก 90 องศามันจะหก จะหล่นลงมานะครับ ครับ เริ่มเลยนะครับ ทาน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องเก่ารถยนต์นะครับ ทาให้ทั่วนะครับ อย่าเยอะนะครับ เยอะก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ เสร็จแล้วตักปูนนะครับ ที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงในแม่พิมพ์ ให้เต็มพอดีนะครับ ใช้การเขย่านะครับ ถ้าเราผสมเหลวหน่อยเนี่ย การเขย่าก็จะง่าย แต่เราอาจจะต้องซับเพื่อให้มันแห้งช้าขึ้น ก็ต้องเลือกเอาว่าจะผสมให้เหลวหรือข้นนะครับ แต่สัดส่วนก็จะประมาณนั้นก็กำลังดีนะครับ ตักปูนออกนะครับ เพื่อให้มันแพร่พอดีขอบนะครับ ไม่ได้ให้มันล้นขึ้นมานะครับ การเขย่าก็เพื่อไล่ฟองอากาศไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้เนื้อปูนเนี่ยลงตามซอก นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะพอดีขอบเลยนะครับ ปาดให้เรียบ เสร็จแล้วใช้ปูนที่ผสมทรายแห้งนะครับ โรยด้านบน นะครับ คุณสมบัตินี้เรียกว่าปูนซับนะครับ ใช้ในการดูดความชื้น เพราะว่าปูนด้านบนเป็นปูนแห้งนะครับ ด้านล่างเป็นปูนที่ผสมน้ำ ฉะนั้นปูนที่ปูนแห้งนะครับ ก็จะดูดความชื้นจากปูนที่อยู่ด้านล่างขึ้น นะครับ ก็จะเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ย สักนาที2นาทีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คืออันนี้เป็นอันที่เราทำไว้ก่อนนะครับ ซับไว้แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเนื้อปูนเนี่ยกลายเป็นปูนสีดำเนื่องจากดูดความชื้นมาอย่างที่เขาชี้ให้ดูนะครับ น้องก็ชี้ให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆเริ่มเข้มขึ้น พอดูดความชื้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องปาดทิ้งปาดส่วนที่นูนสูงขึ้นมาคือที่เราปูนซับลงนะครับ กรรมวิธีนี้ต้องเอาออกนะครับไม่ใช่ว่าเทปูนแล้วทิ้งไว้เหมือนแม่พิมพ์อื่นมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าเป็นปูนอย่างอื่นเนี่ยก็จะเทแล้วก็ทิ้งไว้ได้ทั้งคืนแต่มันก็ทำได้วันละแผ่นเท่านั้นเอง ของเราก็จะสามารถทำจำนวนได้เยอะขึ้นนะครับ หลังจากปาดแล้วนะครับก็ใช้เกียงฉาบ กดให้เรียบนะครับ แล้วก็เอากระเบื้องประคองนะครับคว่ำลง นะครับ การคว่ำเสร็จแล้วก็ใช้ค้อนยางนะครับ ควรจะเป็นค้อนยางนะครับเพราะว่าถ้าเป็นค้อนเหล็กเนี่ยมันก็ทำความเสียหายครับกับแม่พิมพ์นะครับ เคาะเบาๆครับมันงานก็จะล่อนออก ถ้ามันติดเนี่ยก็แสดงว่า ส่วนมากกรณีที่มันติดเนี่ยก็มีอย่างเดียวครับคืองานเนี่ยยังซับน้อยเกินไป ให้นึกภาพตามนะครับความเหนียวของปูนเนี่ยถ้ามันยังมีความเหนียวอยู่เนี่ยคือมันยังไม่แห้งมันก็จะไม่ล่อนออกจากแม่พิมพ์ ก็จะเคาะแล้วไม่ยอมออกนะครับฉะนั้นหลักการดีก็คือซับให้มันแห้งเท่านั้นเองนะครับ ทิ้งไว้หน่อยสักประมาณนาที2นาทีครับเนี่ยครับแล้วก็ปาดทิ้ง ปาดปูนที่ซับทิ้งนะครับ ถ้าเราผสมเหลวหน่อย งานก็จะได้เนียบนะครับได้ความเรียบร้อยดีแต่ก็อาจจะต้องซับ 1-2 ครั้ง กลายเป็น2ครั้งแทนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับจับมาประกบกับกระเบื้องหรือไม้ถ้าเป็นไม้อัดก็ต้องมีความหนาตั้งแต่15 มิลขึ้นไปนะครับ และเป็นไปได้ก็ควรจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะไม้อัดเนี่ยมันดูดความชื้นนะครับ งานอาจจะร้าวได้ งานเนี่ยคว่ำออกมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็จะเป็นตามลวดลายตามแม่พิมพ์นะครับ ไม่ควรนำไปตากแดดนะครับ ให้ตัดวงจรความคิดเรื่องงานก่อสร้างไปได้เลยนะครับเพราะงานก่อสร้างเนี่ยมันมีความหนา พวกนี้เป็นงานหล่อซึ่งมีความบางถ้าเรานำไปตากแดดเพื่อลูกค้าเผื่อจะหวังให้แห้งไวนะครับ ปูนเนี่ยจะร้าวหมดนะครับหรือที่เรียกว่าลานนะครับ เนี่ยนะครับก็ปาดเหมือนกันทุกพิมพ์นะครับ ก็ทำไล่กันไป ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าไวหน่อยก็คือแม่พิมพ์ที่คว่ำออกมาแล้วก็สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับไม่ต้องปล่อยแม่พิมพ์ทิ้งไว้อย่างนั้นก็มีอีกคนนึงช่วยถ้ายังไม่คล่อง ก็อีกคนก็ทาน้ำมันเครื่องแล้วก็ปูนลงคนที่คว่ำก็คว่ำไปงานก็จะสลับงี้ทั้งวัน นะครับทำจำนวนได้เยอะ นะครับ เคาะเบาๆนะครับต่อให้เป็นค้อนยางถ้าเคาะหนักๆก็ไม่ดีต่อแม่พิมพ์นะครับ ยกขึ้นตรง90องศานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยงานด้านล่างยังนิ่มอยู่ แม่พิมพ์จะไปบิดตัวงานได้นะครับ ต่อนะครับ หลังจากงานปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาแนะนำเรื่องงานสีนะครับ ตามที่เห็นนะครับ งานปูนนะครับ ถ้า เรียบร้อยแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมานั่งทำสีต่อนะครับ อันนี้เป็นสีเช็ดนะครับ เบอร์ 8749 นะครับ ตามที่ให้ในโบชัวที่ให้ไปนะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำล้างรถนะครับ ใช้ในการเช็ด ฟองน้ำล้างจานไม่ได้นะครับ แล้วก็น้ำสะอาด ส่วนอันนี้เราลงสีพื้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลายนี้ก็จะเป็น สีน้ำตาลไม้เก่า 8542 นะครับ ลงทั้งผืนเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดนะครับ รอแห้งสนิทนะครับ อันที่เห็นก็เป็น 8542 เหมือนกันนะครับ เป็นสีน้ำตาลไม้เก่ากับสีเหลืองนะครับ 7981 นะครับ ตามรหัสที่ให้นะครับ 7981 เหมือนกันนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็ 8542 นะครับ สีน้ำตาลไม้เก่า ลงแบ่งอย่างละครึ่งนะครับ อันนี้ 8542 เหมือนกันนะครับ ลงทั้งผืนเลยนะครับ แล้วรอแห้งนะครับ ต้องย้ำนะครับ ต้องแห้งสนิทนะครับ ลงสัก2ชั้นนะครับ รอให้หมาดๆแล้วก็ลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ พอแห้งสนิทแล้วนะครับ ไม่ควรนำไปตากแดดนะครับ เพราะไม่งั้นงานเนี่ยจะมีความร้อน เวลาเราทาสีอีกชั้นเพื่อจะเช็ดเนี่ย สีมันจะแห้งสนิท เพราะมันโดนความร้อนด้านล่าง มันเช็ดไม่ทันนะครับ ฉะนั้นวางให้แห้งตามธรรมชาตินะครับ ส่วนสีเช็ดเนี่ยผสมน้ำในสัดส่วน1:1นะครับ เสร็จแล้วทาอย่างที่น้องเขาทำเลยนะครับ ทาทั้งผืนนะครับ ถ้าไหวก็เก็บด้านข้างเลยนะครับ แล้วลูบนะครับ ลูบไม่ต้องออกน้ำหนักมือมากนะครับ ตั้งแต่เกินงานนะครับ ตั้งแต่หัวงานยันท้ายงานนะครับ ตามพยายามให้ตามลายของไม้นะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวพอมันแห้งขึ้นเนี่ย มันจะสว่างขึ้นอีกหน่อยนะครับ การทำอย่างนี้เพื่อสร้าง texture ของงานนะครับ ส่วนที่ฟองน้ำลงไม่ถึงเนี่ยลงไม่ได้เนี่ยนะครับ ตามร่องของงานเนี่ย สีเช็ดที่เป็นรหัสเบอร์ 8749 ก็จะลงไปขังแทนนะครับ ส่วนที่ฟองน้ำสัมผัสก็จะเป็นริ้วรอยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เช็ด นะครับ พยายามให้เหลือคราบดำไว้นะครับ อย่าลงน้ำหนักมาก ของนี้ต้องลองนะครับ ครับ แล้วปล่อยทิ้งไว้นะครับ เช็ดลายต่อไปนะครับ ครับ ก็จะเป็นไปตามแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์ออกมาไงก็จะเป็นชิ้นงานตามนั้นนะครับ รอให้แห้งสนิทนะครับ เสร็จแล้วลายนี้นะครับ ลายหินนะครับ ฟองน้ำนี่ต้องซักตลอดนะครับ ซักเพื่อให้มันแบบสะอาดนะครับ ใช้ในการเกลี่ยสีนะครับ ทาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วใช้ฟองน้ำลูบนะครับ ไปตามลวดลายนะครับ ส่วนไหนสว่างมากเกินไปก็ใช้ส่วนที่เป็นฟองน้ำสีที่เช็ดสีมาแล้วนะครับ เช็ดซ้ำลงไปอีกที มันก็จะดำขึ้นนะครับ เช็ดไล่ไปทีละแผ่นทีละงานนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นการแบ่งสีตามที่เห็นนะครับ ต้นแบบ เสร็จแล้วก็เช็ดนะครับ เช็ดด้วยสีเช็ดนะครับ แล้วลูบ นะครับ บางส่วนที่สว่างเกินไปก็เอาเช็ดซ้ำอีกรอบนั่นนะครับ เพราะฟองน้ำมันจะเลอะเป็นเลอะสีอยู่แล้วนะครับ ก็เอาส่วนที่เลอะสีเช็ดซ้ำเข้าไปอีกรอบนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ ปล่อยแห้งตามธรรมชาติ แต่ส่วนที่ตามถ้าลูกค้าจะทำตามงานเรานะครับ ก็ใช้ตัวสีเช็ดแน่ครับ 8749 นะครับ ทาแต้มลงไปตรงส่วนที่เราต้องการ นะครับ อย่างนี้จะเป็นตรงดุมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นตรงแถบ ไม้เรียบนะครับ เป็นลายหินนะครับ ก็ใช้สีเช็ดนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะครับ จริงๆ เพื่อให้มันสีมันเข้มนะครับ ก็แต้มลงไปตามรูปนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็รอให้แห้งสนิทแล้วค่อยใช้งาน นะครับ